หวัดดีจ้า พี่ๆ เพื่อนๆ มื้อนี้ยายสมให้มาเบิ่งบรรยากาศงามๆ ข้างบนจ้ะพี่น้อง บรรยากาศ ตอนนี้ยายสมยืนอยู่เทิงชั้น 4 เด้อจ้ะพี่น้อง ยายสมเบิ่งบรรยากาศ อุ้ย งามคักพี่น้อง เบิ่งแหน่ งามคักพี่น้อง เบิ่งแหน่
มาแล้ว ที่แม่ก็เป็นบุบบับบุบบับ
มาหามเปลี่ยนใจนะ
ให้เบิ่งบรรยากาศสวยๆ เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า พาพ่อไปหาหมอ ลาวไอ้กรามลาวสิได้ผ่า กรามลาวแม่แก้ว เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า บรรยากาศสวยๆ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ เบิ่งเด้อจ้า ผมยายสมมาหาลูกจ้าพี่น้อง ก็เลยถ่ายบรรยากาศอยู่หอพักของลูกใภ้กับลูกชาย น่าอยู่เด้จ้านี่ หอหม่องลูกใภ้กับลูกชายยายสมอยู่จ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า